สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่บ้านหนองจมะตำบลอีเซโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษครับ นี่เลยครับนายสุนทรพวงพันธ์ครับ หายตัวออกจากบ้านไป2 เดือนกว่าๆโอ้ย ตามหาจะได้ก็บ่พอ
พี่น้องเมื่อบ้านเมื่อเมืองนั่นแหล
มื้อนี้พ่อโตแล้วครับ แม่นบ้แล้วนบอีกอยู่
วจะมันดีใจนำหลาย้ๆดีใจนำ
โอ ยเห็นลูกกลับบ้านมีแม่ก็ดีใจพี่น้องเมิดบ้านหนองจมะก็ดีอกดีใจนำกัน
นำมาพี่น้องได้
ไปจะได้มาจะได้เบิ่งเลยคร
ซอยัหาซอย
บ
แค่จะไปถึงกรุงเทพ
เพิ่นหยังเป็นหยัง
ภาษารถจักรยานซื่อๆเนาะ
หันมาได้กระตก
มักคักครับจักรยานสำหรับผู้นี้นี่โอ้ยจะแม่นเป็นมักคัก
อยู่เฮือนก็ว่าจะไรมันตกแล้วตกต้นยังสิอยากขี่ เออหันเบิ่งเออ บ่โตที่ไปไสบ่ผูกแขนให้เสีย
มันแตกแล้วไปเอาย่างไว้
เงินลาวเงินลาวบ่เห็นเลย
อุ้ยบัดเอาอีหยังพันไว้
เอาให้หมดนั่นล่ะ
หลังกลับมาหอดเฮือนครับพร้อมจักรยานคู่ใจพี่น้องก็มาผูกคอต่อแขนนะครับ
บ่แม่นของจูเนียร์มั้ง
ผูกหอดรถจักรยานบุละครับ
เขาเราใส่เขาก็เอามา
ไปใส่มาใส่กับพระอวยขึ้นเด้อ
เออตัวหัน ผูกรถให้ ขี่ ม้วนๆ บ่ให้ไปใกล้ได้รถ
บ่ทันได้คุยกับเพิ่น
เพราะว่าเห็นคนแล้ว
ย่างโตอย่าไปไสแหละให้อยู่เฮือนกินข้าวอิ่มแล้วก็มาเมื่อนอน
อย่า
ห้ามออกไปนอกบ้านเข้าใจบ่
ไปกับไปน้ำบ้านน้ำเมือง
ครับผม
เอาไปโตก็ลบมาโตอย่าไปเตลิดเตเลยคือเทื่อๆช่วงหนึงนี่ได้
อย่าไปใกล้
เห็นบ่เอื้อยน้ำหาจนว่า
ห้ามบ่นำเลยได้บัดนี้ห้ามบ่นำเลยได้บัดนี้ โอ้แม่นให้เขาไปเหมิดแล้วบ่เงิน
บ่แม่นโจกเงินให้เขาไปหมู่บ้าน
ฮะ
ไป
<laughs> บ่มี ในทรงเสื้อแขนยาว
เพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ในเฮือน
บ่
เดี๋ยวเบิ่งจากเฮือน
ช่วงที่หายไปครับผม มีแต่เสื้อข้างในตัวเดียว เสื้อข้างในตัวเดียวครับกับกางเกงตัวนี้ครับผม
มันต้องข้างในแม่นบ่
คือสิมักคักเนาะ
ข้างใน
จนว่า
สุดความสามารถ
เบิดความสามารถนะครับ
แล้วก็พวก
แต่ก็มี
อย่าง
อุ้ยยังสิคนนี้เลยบัดนี้
ญาติพี่น้องที่ว่าไปเจออยู่กรุงเทพครับผม ประมาณ2 เดือนครับ4 มื้อครับผม ไปพ้ออยู่กรุงเทพก็ได้เจอครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่ว่า
ซอยกันแซ่
ซอยกันแชร์หรือว่า แจ้งข่าวตามหมู่บ้านให้ด้วยครับ ตอนนี้คนหายได้กลับมาแล้วครับผม มาฮอดแล้วครับผม
โว้ย มา
นายสุนทร อันในพวงพันได้มาฮอดมาถึงแล้วขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นสุโขทุกคนนั่นแหละ
ทุกจังหวัดที่เพิ่นแชร์ให้
อยู่จังสู่จังหวัดอยู่บนไหนก็เด่นอ้าวยายจูเอาเปิ้งเจ้า
น้องที่ซอยเหลือนายสุนทรที่ ไปในข้างทางที่ซอยเหลือให้อาหารการกิน ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ซอย
ค่ะที่เห็นที่
ขอบคุณค่ะ
ดู มาหอดเนี่ยแต่
มาทางนี้
ความเจ็บก็ยังมีเด้
มาเด้อ
ไปก็ให้มาคือเก่า
ไปใส่ไปหอดบ่อนใดก็ให้กลับคืนต่าวคืนมาเด้อ
นี่ก็สติบ่ค่อยดี แต่ก็ได้ออกจากบ้านจากเมืองไป พี่น้องก็ตามหาสุดความสามารถ เพิ่นก็ไปเรื่อยๆ จนฮอดกรุงเทพฯ ลูกหลานอยู่กรุงเทพฯ ก็ได้เอามาส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้ว
พี่น้องเมิดบ้านเมิดเมืองนั่นแหล้ว จะแม่นดีใจนำหลายๆ
บุญเทื่อนี้อีแม่ปิงลาวฝากขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ สาธุนำกันครับ